สำหรับ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการจัดการไก่รุ่นหรือว่าไก่ที่พร้อมจำหน่ายนะคะอายุประมาณ สิบสามถึงสิบหก สัปดาห์ โรงเรือนสำหรับการเลี้ยงไก่เบตงในระยะนี้นะคะก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่เดิมพื้นที่ปล่อยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บริเวณภายในโรงเรือนภายในโรงเรือนเนี่ยก็ยังใช้อัตราส่วนเหมือนกับระยะก่อนหน้านี้ระยะ เก้าถึงสิบสอง สัปดาห์ก็คืออัตราความหนาแน่นก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า ตัวต่อตารางเมตรบริเวณลานปล่อยเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ตัวต่อตารางเมตรแต่ในระยะนี้เนี่ยค่ะอาจจะลดอัตราส่วนลงให้เหลืออัตราความหนาแน่นเนี่ยเท่ากับ สี่ ตัวต่อตารางเมตรเพื่อให้ไก่เนี่ย สามารถอยู่กันอย่างสบายขึ้นโรงเรือนก็จะมีพื้นที่สำหรับปล่อยให้ไก่เบตงเนี่ยออกมาเดินเล่นคุ้ยเขี่ยอาหารหรือว่าออกมาหากินเองตามธรรมชาติในเวลากลางวันแล้วก็ในตอนเย็นเนี่ยผู้เลี้ยงก็จะต้องต้อนไก่เบตงเนี่ยกลับเข้าโรงเรือนระยะนี้เนี่ยค่ะถ้าเป็นช่วงในฤดูฝนนะคะช่วงกลางวันเนี่ยผู้เลี้ยงเนี่ยอาจจะปล่อยไก่เนี่ยออกมาคุ้ยเขี่ยอาหารจิกกินหญ้าอะไรเนี่ยได้แต่ให้สังเกตถ้าหากวันไหนที่มีฝนตกก็ผู้เลี้ยงเนี่ยก็จะต้อง ไล่ต้อนเนี่ยไก่เบตงเนี่ยค่ะเข้าโรงเรือนทันทีเนื่องจากว่าไก่เบตงเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมแปลกๆก็คือว่าพอฝนตกเนี่ยค่ะมันก็จะยืนตากฝนไม่ยอมเข้าคอกพอไม่ยอมเข้าคอกปั๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลก็คือมันจะทำให้ไก่เนี่ยเป็นหวัดไม่สบายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เลี้ยงก็จะต้องสังเกตอาการนะคะแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมด้วยหากมีฝนตกผู้เลี้ยงก็จำเป็นที่จะต้องไล่ต้อนไก่เนี่ยเข้าคอกทันทีถ้าหากมีอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะให้ผู้เลี้ยงเนี่ยสังเกตพฤติกรรมหรือว่าอาการอาการไก่ถ้าไก่เนี่ยมีอาการอ้าปากหายใจทางปากก็แสดงว่าอากาศเนี่ยร้อนเกินไปก็ให้ผู้เลี้ยงเนี่ยนำม่านเนี่ยค่ะหรือว่าไซแลนที่เราปิดบริเวณฝาผนังของคอกเนี่ยค่ะขึ้นเพื่อให้ลมโกรกแต่ถ้าหากได้ยินเสียงไก่เบตงเนี่ยมีการไอจามหรือว่ามีน้ำมูกมีเสียงคอกแคกคอกแคกภายในลำคอเนี่ยนะผู้เลี้ยงก็จะต้องให้ยาเพื่อที่จะระงับโรคไว้ก่อนปริมาณยาที่ใช้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาป้องกันโรคหวัดวิธีการก็คือนำยาเนี่ยปฏิชีวนะเนี่ยค่ะผสมกับน้ำผสมวิตามินให้ไก่กินเป็นระยะเวลาสามวันติดต่อกันอาการไก่ก็จะดีขึ้นเนาะการส่วนการให้อาหารและก็น้ำระยะนี้นะคะผู้เลี้ยงก็จะต้องปรับเปลี่ยนสูตรอาหารเพื่อจูงใจเนี่ยให้ไก่เบตงเนี่ยให้กินอาหารได้เพิ่มขึ้น ลดพฤติกรรมการเบื่ออาหาร ช่วงนี้ค่ะผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถลดต้นทุนค่าอาหารได้ โดยการนำพืชอาหารสัตว์ที่หาได้บริเวณโรงเรือน หรือว่าบริเวณในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ อย่างเช่นผักบุ้งตำลึงแหนแดงกระถินเนี่ยก็สามารถนำมาผสมกับอาหารเนี่ยให้ไก่เบตงกินได้ วิธีการก็คือต้องนำพืชอาหารสัตว์จำพวกนี้ค่ะนำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาหุงรวมกันกับข้าวนะคะ แล้วก็ข้าวโพดเต็มเมล็ด หรือว่าอาจจะหุงเฉพาะข้าวกับพืชอาหารสัตว์ก็ได้ ก็หุงให้สุก เมื่อสุกแล้วเนี่ยก็นำมาผสมกับอาหารสำเร็จรูปทางการค้า แล้วก็มีส่วนผสมของลำละเอียดข้าวโพดบดในอัตราส่วนก็คืออาหารต่อข้าวหุงสุกต่อลำละเอียด แล้วก็ข้าวโพดบดนะคะ ในอัตราส่วนในสองต่อสี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งนำวัตถุดิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหุงสุกที่เราหุงเนี่ยพร้อมกับพืชอาหารสัตว์ นำอาหารข้าวโพดบดลำละเอียดเนี่ยมันมาผสมให้เข้ากัน วิธีการผสมก็คือนำวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยค่ะมาใส่รวมกันนะแล้วก็ใช้น้ำเป็นตัวประสานก็คือใช้น้ำสัก หนึ่งถึงสอง ขันนะคะลดไปตรงบริเวณวัตถุดิบอาหารสัตว์ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่พยายามอย่าให้อาหารเนี่ยแฉะจนเกินไป วิธีการสังเกตนะคะก็คือให้เราเนี่ยขยำวัตถุดิบที่เราผสมรวมกันเนี่ยค่ะพอให้พอขยำติดเป็นก้อนนะแสดงว่าก็ได้แล้ว แล้วก็นำไปให้ไก่กินนะเวลานำเอาไปให้ไก่กินนะคะ โดยปกติเนี่ยก็จะนำไปให้ไก่กินในช่วงเย็นของทุกวันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อตัวต่อวัน แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะคะที่อาจารย์ได้ทำการทดลองหรือว่าทำการวิจัยเนี่ยแนะนำว่าให้เราเนี่ยผสมแล้วก็ให้ไก่กินเนี่ยทุกเช้าก็คือมื้อกลางวันเนี่ยจะดีกว่า ส่วนตอนเย็นเนี่ยค่ะก็ให้กินอาหารผสมทางการค้าปกติโดยให้กินแบบเต็มที่ ส่วนลักษณะของไก่เบตงเพศผู้ในระยะนี้เนาะเขาก็จะมีขนาดหรือว่าน้ำหนักนะเพิ่มมากขึ้นนะโดยตัวผู้เนี่ยค่ะไก่เบตงที่พร้อมจำหน่ายในระยะ สิบสามถึงสิบหก สัปดาห์ตรงเนี้ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองถึงสองจุดสาม กิโลกรัม แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม ส่วนตัวเมียนะคะก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ไก่เบตงในช่วงระยะนี้ค่ะผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถเนี่ยคัดไก่เบตงนะคะที่ได้น้ำหนักเนี่ยได้ตั้งแต่อายุประมาณ สาม เดือนครึ่ง เพื่อฆ่าชำแหละหรือว่าส่งตลาดได้ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะก็ทำการขุนต่อจนกระทั่งอายุ สิบหก สัปดาห์ สิบหก สัปดาห์เนี่ยผู้เลี้ยงก็ จะทำการจับจำหน่ายเนี่ยยกทั้งคอกตามวิธีการเลี้ยงสัตว์ปีกโดยทั่วไปอะค่ะตามระบบที่เขาเรียกว่า all in all out ก็คือเข้าเลี้ยงพร้อมกันแล้วก็จำหน่ายออกพร้อมกันทีเดียวยกทั้งคอกเพื่อที่จะสะดวกในการจัดการในรุ่นต่อไปสำหรับการงอกของขนปีกเนาะก็ขนปีกเนี่ยก็จะจะค่อยๆเริ่มงอกขึ้นตั้งแต่ระยะหนึ่งเดือนเนาะสองเดือนแล้วก็จะไปมีขนปีกงอกบริเวณเนี่ยปีกเนี่ยเต็มปีกเมื่ออายุประมาณสี่เดือนโดยตัวผู้นะคะถ้าเราจะสังเกตเนี่ยด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวผู้ในส่วนของตัวผู้เนี่ยค่ะก็จะเป็นขนสั้นเป็นขนอ่อนแล้วก็มีลักษณะสั้นทั้งหมดส่วนตัวเมียเนี่ยก็จะมีขนยาวกว่าตัวผู้ เล็กน้อยนะคะโดยทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียเนี่ยค่ะไม่มีขนปีกแข็งตัวเมียอนุญาตให้มีขนปีกแข็งได้บ้าง หนึ่งถึงสอง เส้นส่วนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการจัดการเลี้ยงไก่เบตงในระยะสุดท้ายก็คือระยะที่เราจะจำหน่ายซึ่งระยะนี้ค่ะผู้เลี้ยงเนี่ยจะต้องเสริมอาหารหรือว่า ใช้พืชอาหารสัตว์ที่เรามีอยู่ตามท้องถิ่นเนี่ยเสริมเข้ามากับอาหารได้เพื่อลดต้นทุนในการผลิตซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นพืชอาหารสัตว์ที่มีอยู่ท้องถิ่นตามบ้านเราที่หาได้นะคะก็อย่างเช่นพวกผักบุ้งตำลึงนะคะใบกระถินเนี่ยก็วิธีการก็นำมาสับนะคะแล้วก็ผสมกับอาหารแล้วก็ให้ไก่กินทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ค่ะคลิปต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดการนะคะหลังจำหน่ายผลผลิตนะคะ